สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล
Number thirty-two,
สองพันสิบแปด
Joel Matip.
ถึง สองพันสิบเก้า
Number four,
นะครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับเป็นการพบกันระหว่าง
Virgil van Dijk. Number twenty-six, Andrew Robertson. Number three,
หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีนะครับผม
Fabinho. Number twenty, Adam Lallana.
ซึ่งคู่นี้แข่งจริงก็คืนวันอาทิตย์ที่
Number five,
สิบสี่
Georginio Wijnaldum.
เมษายนนะครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆ
Number nine, Roberto Firmino.
สาวกปีเอ้ยสาวกหงแดง
Number eleven,
หรือว่าสาวกของทีมเชลซีก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ
Mohamed Salah.
ผม
And number ten,
ส่วนการจำลองแมตช์นี้ครับผมใช้เกม
Sadio Mane.
FIFA 19 ครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับโดยตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองแล้วก็มีผมเปิ้ลนาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมเปิ้ลนาเวงก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนรับชมคุณนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง NAWENG ROVER แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนอยาก คอมเมนต์แนะนำไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านครับหงแดงลิเวอร์พูล คู่นี้ถือเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับเพื่อนๆก็ อย่าพลาดในการรับชมของจริงนะผม ก่อนรับชมของจริงก็มาดูคู่นี้กันก่อนครับเป็นการรับชมก่อนแข่งขันจริงนะครับ มาทายสกอร์กันได้นะครับผมว่าคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับหรือว่าคู่นี้คู่แข่งขันจริงจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า นะครับผมและนี่ก็คือรายชื่อของทางฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับ เอาแล้วครับเกมในค่ำคืนนี้ครับ เริ่มเกมขึ้นแล้วผมก็เป็นฝ่ายลิเวอร์พูลครับ เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับวันนี้ลิเวอร์พูลครับมาชุดเสื้อสีแดงเกงสีแดงถุงเท้าสีแดงครับ รองเท้าหลากสีบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนเชลซีครับวันนี้ทีมเยือนมาชุดเสื้อสีน้ำเงินครับ กางเกงสีน้ำเงินนะครับถุงเท้าสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายครับ สิงน้ำเงินครามเชลซีครับหงแดงลิเวอร์พูลนี่โอ้โหเป็นคู่ที่น่าดูมาก ยังไงจังหวะนี้ เอาเรียบร้อยครับโก โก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  ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของอาดัมลาลาน่าครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้ เพิ่งต้นเกมครับเฟอร์มิโนปาดเข้ามา พัดเบอร์ดี้ตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหผู้เล่นของเชลซีนี่ยังยืนงงกันเลยนะครับ โอ้โห แปรบอลแบบพัดเบอร์ดี้นะครับประมาณนี้ ชิวๆครับยิงไปชิวๆโอ้โห เอาครับตอนนี้เชลซีครับ ยังไม่ทันได้จับบอลนี้ก็โดนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เชลซีครับเริ่มเกมใหม่ครับตอนนี้แหม ลิเวอร์พูลนี่ไม่ให้โอกาสของทางเชลซีนี่ตั้งตัวเลยครับจัดไปแล้วหนึ่งเม็ดนะตอนนี้จากอดัมลาลาน่า บอลที่โรเบิร์ตสันครับโรเบิร์ตสันตรงนี้ติดวิลเลียนวิลเลียนพาบอลขึ้นมาให้ที่อีควิน สติโคเอต้ากองเต้มาที่วิลเลียนโดนจับบอลลั่นครับตรงนี้ลิเวอร์พูลได้บอลขึ้นมา มานี่มาที่ไวนาดุมไวนาดุมดึงจังหวะให้มาที่เฟอร์มิโนเบิ้ลมาที่ฟาบินโย เฟอร์มิโนฟาบินโยยิงด้วยซ้ายลูกนี้บอลหลุดออกหลังไปครับผม มีเสียดายด้วยครับสำหรับฟาบินโยเดี๋ยวภาพช้ามุมนี้ เข้าซ้ายแกแต่ผมก็ไม่ทราบว่าฟาบินโยถนัดเท้าไหนนะครับ ดูจากทรงการยิงนี่ น่าจะถนัดเท้าขวามากกว่าใครทราบข้อมูลยังไงก็แจ้งกันด้วยเด้อ ช่วงต้นเกมนี่สิบนาทีแรกนี่กลายเป็นลิเวอร์พูลครับทำเกมได้ดีกว่าครับไวนาดุม ฟาบินโยเอาครับฟาบินโยไหลที่มานี่เบิ้ลเข้ากลางมาครับลูดิเกอร์เตะทิ้งออกข้างไว้ก่อนครับเอา โรเบิร์ตสันครับไม่ให้บอลออกแหมออกเหมือนเดิมครับผม บอลโดนทางวิลเลียนออกครับลูกทุ่มลิเวอร์พูลเอามานี่ก็รีบเกินไปนะครับ บักเล่มาที่กองเต้ อีกวินใช้ตัวบังอยู่ครับให้ที่กองเต้ วิลเลียนคืนมาที่จอร์จินโยจอร์จินโยครับมาที่วิลเลียนกองเต้อีกวินทางซ้ายมีครับ ไหลตัดช่องนี้เอาครับเอาครับหนึ่งหนึ่งโอ้อะไรครับอาซาแม่ ใจร้อนไปหน่อยครับโอ้โหเหมือนมีแรงกดดันจาก ไอ้ทรงเบเกอร์ครับทำให้อาซายิงอย่างนี้นะครับเอาครับซาร่ามาจังหวะนี้ซาร่ามีพื้นที่ครับดวลกับดาวิดลุยซาร่าเปิดมาลูกนี้ลูดิเกอร์มงไว้ได้ ลาน่าครับมงนุนมาไวดุมดึงจังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายลูกนี้เบาไปหน่อยครับ เกปาบอกสบายสบายครับเบิร์ดเบิร์ดครับตรงนี้เกปาเตะทิ้งขึ้นมา อีกวินมงมาที่จอนโยกองเต้อาซิเคต้าครับลูบอลอยู่ที่ลูดิเกอร์ นี่บอลที่วิลเลียนวิลเลียนครับโดนโรเบิร์ตสันแย่งมาได้มานี่ไหลต่อที่โรเบิร์ตสันครับจังหวะนี้เติมเกมขึ้นมามองเข้าในจะเปิดลูกนี้ครับติดบล็อกยังได้อยู่ ฟาบินโยครับเก็บบอลได้ที่แถวสองโมงมาที่โรเบิร์ตสันตบเข้ากลางที่มาเน่ มาเน่ให้มาที่ลาลาน่าอีกแล้วซัดด้วยขวานี่บอลเหินข้ามคานออกไปผมโอ้โห วันนี้ครับอารัมลาลาน่านี่โดดเด่นเหลือเกินนะครับ นี่ครับซัดด้วยขวา ครับเคป้าครับเล่นสั้นกับดาวิดลุยส์ลูดิเกอร์ บักเล่ครับขึ้นไม่ได้ต้องย้อนที่ดาวิดลุย กองเต้ จอร์จินโยให้ที่กองเต้เอาครับอีกุอิน <laughs> วันนี้อีกุอินนี่โอ้โหยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับวันนี้สำหรับกอนซาโลอีกุอิน เอาครับมานี่จะได้บอลครับไวดุมคืนมาเนี่ยตอนนี้บอลที่ไวดุมให้มาจะไม่ถึงลาลาน่าครับเอาครับเชลซีได้โต้กลับจังหวะนี้ กองเต้ ทางซ้ายเอาเติมครับอาซาอาซากระชากขึ้นมาอาซากระชากเอายาวเส้นหลัง ยังไม่เปิดครับดึงจังหวะรอเพื่อนจิ้มเข้ามานี่ครับยังไม่ผ่านมาตีฟครับ ตอนนี้ก็ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วครับก็ยังเป็นทางลิเวอร์พูลครับขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของอดัมลาลาน่านะครับผม มาคอสลองโซ่ครับมาที่อาซา ย้อนมาตั้งใหม่ที่รูดิเกอร์ครับรูดิเกอร์มาที่กองเต้กองเต้ขึ้นมารูดิเกอร์กองเต้ครั้งหนึ่งอีกวินจังหวะนี้ยังไงครับจะแหวกเองครับยังไม่ผ่านมาตีฟครับ ลิเวอร์พูลได้บอลมาครองครับลาลาน่าให้มาที่เฟอร์มิโนซาร่าลาลาน่า เฟอร์มิโนครับยังไงให้มาที่อาโน ไหลต่อที่ลาลาน่าครับออกมาทางขวาที่อาโนลาลาน่าอาโน จะให้ซาร่าตรงนี้ครับอ่าครับบอลแฉลบผู้เล่นเชลซีครับออกข้างเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลครับทุ่มมาที่ฟาบินโยครับเฟอร์มิโนตัดมาทางขวาจังหวะนี้อ๋อซาร่าดวลกันลูกนี้ครับแม่ ลาลาน่าเติมเกมไม่ทันนะครับ เสียบอลออกไป เป็นทางเชลซีได้ทุ่มเอาเชลซีครับ ดูจังหวะแก้ไขลูกนี้ครับของเชลซีโดนทางลิเวอร์พูลนี่ press แต่แดนตัวเองนะครับ อาซายอมที่มากอลองโซ่เอาครับกองเต้ กองเต้ให้มาที่อีกวิน อีกวินพลิกบอลได้ไหลไปที่อาซาตบเข้ากลางมาครับมีมาตีบตามมาเล่นบอลนะครับ อาโนครับแก้ไขจังหวะนี้มาสวยอาราน่าครับฟาบินโยซาร่ามีพื้นที่ครับยังไม่ให้เอาครับซาร่ามาแล้วจังหวะนี้ดวลกับลูดิเกอร์ซาร่าดึงจังหวะครับให้มาที่อาโน อาโนคืนที่ซาร่าครับทีนี้จะเปิดไหมยังไม่เปิดครับอาโนเปิดมาครับซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับโกล ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับสองประตูต่อศูนย์จากการยิงของจอร์จิโอไวนาดุมนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาชมภาพช้ากันนะครับ โอ้โหแฟนหงแดงนี่สะใจนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ซาร่าครับเปิดยังไม่เปิดครับอาโนเปิดเข้ามา คนเดียวครับตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งเอ้ยสองประตูต่อศูนย์ ยิงแบบไม่ต้องจับครับ แปรใส่ แสกหน้าเกป้าครับตรงนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ ครับตอนนี้งานหนัก ครับตกอยู่กับทางทีมเยือนเชลซีแน่นอนครับผม
Goal for Liverpool. Number five, Georginio Wijnaldum.
ออกมาเยือนแล้วก็สกอร์เป็นรองถึงสองลูกครับแล้วผมก็เชื่อครับว่าแฟนๆหงแดงท่านอยากให้สกอร์เป็นแบบนี้วันแข่งขันจริงครับก็ต้อง ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ผู้ตัดสินครับทดเวลาเจ็บครึ่งแรกสองนาทีนะครับท่านผู้ชม ครับอาโนตอนหน้าครับเบิร์นมาที่ฟิโนออกมาที่ซาร่าอาโนตอนนี้ครับลิเวอร์พูลครับพยายามเอาครับผู้สินปอนมีเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ การจะลองแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับออกนำสองประตูต่อศูนย์ครับจากการ ยิงของไวนาดุมแล้วก็อาดัมลาลาน่าครับผมเอาละครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมครับตอนนี้ ก็เป็นทางเชลซีครับ เอาครับจังหวะนี้โรเบิร์ตสันพลาดครับวิลเลียนจี้เข้ามาจี้เข้ามาซัดด้วยขวาบอลชนเสาออกไปครับผมโอ้โห เกือบครับโอ้โหถ้าเชลซีได้ลูกนี้มานี่มันแน่นอนครับในเกมในครึ่งหลัง วิลเลียนนี่ก็ยิงแม่นเหลือเกินนะครับ โกตั้งกว้างครับยิงชนเสาซะงั้น อีซงเบเกอร์ครับสาดยาวขึ้นมา เชลซีครับตามเล่นบอลที่อลองโซลูดิเกอร์ บักเล่ครับให้ที่กองเต้ดาวิดลุย เอาครับตอนนี้บอลที่กองเต้ครับทางขวาเรียกบอลครับเสียบอลมาเชลซี ลิเวอร์พูลครับอ้าวเชลซีก็ตัดบอลคืนมาได้ไวนะครับ มีบอลที่บักเล่ครับย้อนที่ลูดิเกอร์จอร์จินโญ่ให้ที่กองเต้ กองเต้ขึ้นมาได้ครับตรงย้อนหลังมาจังหวะนี้เชลซียังขึ้นเกมไม่ได้ตอนนี้เอาครับอีกุอินใช้ตัวบังให้ที่กองเต้อีกุอินเอาจังหวะนี้อ้าวเป็นดีครับจังหวะนี้ อีกุอินยังไง สัตว์ได้ซ้ายตรงนี้โอ้โหบอล ยังกินทางเบเกอร์ไม่ได้ครับลูกนี้ ลิเวอร์พูลได้ครองบอลครับตอนนี้โรเบร์ตสันแทงมาที่มาเน่จะกระชากตรงนี้ครับบอลเข้าเหลี่ยมของ อัสปริตโคเอตา ตอนนี้เชลซีนี่พยายามเล่นเกมขึ้นมาครับอาซา อาซายังไงไหลมาต่ออีกินยิงนี่ครับแม่ ยังไม่ผ่านมืออลิซงเบเกอร์ครับ ครับลิเวอร์พูลโต้จังหวะนี้มาเน่ครับ มาเน่โรเบิร์ตสันเติมมาจังหวะนี้ โรเบิร์ตสันให้มาที่มาเน่ครับมาเน่พบอลจี้ขึ้นมาสับขาหลอกสองทีสามทีจะโยกลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นเชลซี ครับอีกวินจอร์จินโญ่ตอนนี้บอลที่วิลเลียนวิลเลียนมาที่อัสปริโคเอต้า อ่าเอาตรงนี้ยังไงกองเต้อืมพลาดไม่ทันกองเต้ จอร์จินโญ่กองเต้จอร์จินโญ่ บักอืม โอ้พลาดผิดพลาดถูกครับตอนนี้อีกวิน อาซา อีกวินจังหวะนี้เข้าเหลี่ยมอาโนครับ ตอนนี้ก็ผ่านช่วงแรกของเกมการแข่งขันแล้วครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับนำสองประตูต่อศูนย์ครับการจำลองแมตช์นี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับ แล้วก็กด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ช่อง NAWENG ROVER นะครับขอบคุณมากๆนะครับผม จังหวะนี้โยน เข้ามาครับ ผู้รักษาประตูขวาไปได้ก็เตะมาทางด้านขวายาวๆครับเอาซาร่าครับเบิ้ลมาที่อัลลาน่า ลาน่าที่ซาร่า ครับทางขวาเติมครับอาโนเติมเพื่อนไม่ให้ครับเอาครับเฟอร์มิโนได้บอล อาโนซาร่า ซาร่ามาย้อนหลังลาน่าครับเอาเชลซีได้บอลมาครองครับเตะทิ้งขึ้นมาเอาครับวิลเลียนนะบอลลงจังหวะนี้ดึงสวยครับวิลเลียน ให้มาที่อาซาครับฟาบินโยดักบอลได้ครับตรงนี้ฟันไดก็เตะทิ้งออกมาก่อนนะครับ เฟอร์มิโนครับมงชงมาที่ฟาบินโยไวนาดุมครับมาเน่เฟอร์มิโนตบกลับมาที่โรเบร์ตสันเอาจังหวะนี้อืมมาเน่ มาเน่ครับโดนเสียบจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่านะครับไปเล่นต่อโยนเข้ามาครับอืมอลองโซ่มงไว้ได้ ลูดิเกอร์ครับเอาบอลลงแล้วให้มาที่อาสปริโคเอตาดาวิดลุยส จอร์จินโยครับ กองเต้จากกระชากแม่ไวดุมดักไว้ได้ครับ โยนทางซ้ายครับ ตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงสิบห้านาทีครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับระหว่าง ลิเวอร์พูลกับเชลซี มาเน่เจ้านี้เชลบังครับอืมมาเน่ทำบอลเสียมาครับ เชลซีได้บอลมาครอง โอ้ดูลิเวอร์พูล press เอาจังหวะนี้ซาร่าโอ้โหไม่เข้านี้ยังไง แม่เกือบไปครับผมโอ้โห ลิเวอร์พูลก็ได้ลูกประตูที่สามครับเนี่ยซาร่าครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เอาละครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นครับอดัมลาน่าครับวันน
number twenty, Adam Lallana, to be replaced by
ี้ โดนถอดออกครับถือว่าเล่นได้โดดเด่นครับแล้วก็ส่ง
number seven, James Milner.
เจมส์มิลเนอร์ลงมาครับ
Double substitution for Chelsea.
ส่วนทาง
Coming off the pitch,
เชลซีนี่ถอดสองตัวครับ ถอดทางบาร์เล่ครับเดี๋ยวผมดูครับมีถอด
number five, Jorginho,
ใครบ้างครับสักครู่หนึ่งนะครับผม
and number eight, Ross Barkley, to be replaced by number twelve,
ถอดจอร์จิน โญ่ครับ ก็ส่งลอบตัชชิกลงมาครับ
Ruben Loftus-Cheek, and number seventeen,
อีกคนหนึ่งก็คือโควาซิตนะครับผม
Mateo Kovacic.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้ เชลซียังทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้ครับ ไวนาดุมโรเบร์ตสันโรเบร์ตสันครับเข้ากลางที่ฟาบินโย เอาครับโรเบร์ตสันเติมเกมขึ้นมาให้มาที่ไวนาดุม ตอนนี้บอลที่แดนกลางครับตอนนี้เอาครับหน้ากรอบเขตโทษของเชลซี สัดด้วยขวาเจมมิลเนอร์ครับแม่ลงมานี่เกือบทำประตูเลยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านาทีครับ โอ้ตอนนี้นี่เขาดาวเลยครับแฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่นับเวลา
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match,
ถอยหลังรอเลยครับท่านผู้ ชม ฮิกุอินอ้าวทำบอลลั่นนะครับโดนลิเวอร์พูลแย่งมาได้ครับเฟอร์มิโนตั้งใหม่ที่ไวนาดุม
number nine, Roberto Firmino.
ทางซ้ายมีอาโนครับไม่ให้ให้มาที่มาเน่ เฟอร์มิโนครับนี้บอลย้อนหลังครับ ครับเชลซีจะได้ไหมครับจังหวะนี้หนึ่งลูกจะได้หรือ เปล่าเอาครับผู้ตัดสินครับทดเวลา
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes
เจ็บการแข่งขันนี้ครับ สองนาทีครับผมไม่น่าจะทัน ครับเชลซีสำหรับแมตช์วันนี้
of added time.
ยังไงเพื่อนก็อย่าลืมรับชมของจริงนะครับ สกอร์อาจจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ครับ ยังไงต้องติดตามชมกันต่อไปเอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ การจำลองศึกบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีครับ ก็เป็นทางลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับคว้าสามแต้มไว้ได้ผม ส่วนคู่แข่งขันจริงเป็นไงเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ครับผมเปิ้ลNAWENGขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ